การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านพะรัก ตำบลพะรัก อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร อำเภอพะโต๊ะมีพื้นที่ สิบสี่ ตารางกิโลเมตร มีหมู่บ้าน เก้า หมู่บ้าน ครอบคลุม สี่ ตำบลได้แก่ ตำบลพะรัก ตำบลปังหวาน ตำบลพะโต๊ะ และตำบลปากทรง มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน มีครัวเรือน สามร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน แบ่งเป็น ครัวเรือนเกษตรกร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน ค้าขาย ห้า ครัวเรือน และรับจ้างทั่วไป ยี่สิบ ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน มังคุด และลองกอง โดยหมู่บ้านพะรักได้คัดเลือกสินค้าทุเรียนเป็นเป้าหมายในการพัฒนา
ครับสวัสดีครับผมสุทธิศักดิ์ด่านสวัสดิ์เกษตรอำเภอพะโต๊ะนะครับวันนี้ก็ยินดีเข้าสู่ อำเภอพะโต๊ะนะครับดินแดนแห่งภูเขาเขียวเที่ยวล่องแพแลหมอกตกน้ำตกงามลือนามผลไม้วันนี้มีการขับเคลื่อนการผลิตนะครับแล้วก็เรามีการประชุมคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนโครงการ โดยคณะกรรมการระดับอำเภอได้ขับเคลื่อนประชุมและเลือกหมู่ที่หนึ่งตำบลพระรักบ้านพระรักเป็นโครงการขับเคลื่อนของการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงนะครับ นะครับเมื่อมีการคัดเลือกคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วเราก็ได้คณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งมีประกอบด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขอแนะนำตัวผู้ใหญ่บ้านก่อนครับคุณ
ครับสวัสดีครับนายสมศักดิ์จิตจรครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลพระรักครับ ครับส่วนใหญ่ของ หมู่ที่หนึ่งจะประกอบอาชีพเกษตรเป็นหลักนะครับ อาชีพเกษตรก็มีทั้งปลูก ทุเรียนนะครับแล้วก็ปลูก ปาล์มและยางนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนพี่น้องส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพ ปลูกทุเรียนเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งปลูกเยอะมากนะครับซึ่งทุเรียนของหมู่ที่หนึ่งตำบลพระรักเป็นทุเรียนที่มี คุณภาพสูงนะครับมีรสชาติอร่อยนะครับ เนื่องมาด้วย ในในลักษณะของพื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำมี ธาตุอาหารที่เป็นที่ยังไม่เสื่อมสภาพนะครับ จากการที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ของหมู่ที่หนึ่งปลูกทุเรียนครับเราก็ได้มีการรวมกลุ่มกันนะครับ ตั้งกลุ่มกัน เป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ทุเรียนของตำบลพระรักครับเพื่อ เพิ่มจะได้เพิ่มศักยภาพของการผลิตทุเรียนนะครับการการมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การถ่ายทอด ความรู้ ให้กับสมาชิกได้เหมือนเหมือนกันจะได้มีการผลิตที่ได้คุณภาพเหมือนเหมือนกันครับ อันสิ่งไหนที่เราไม่รู้เราก็ จะได้ หาวิทยากรอะไรมาให้ความรู้ให้กับเกษตรกรในในหมู่บ้านของเราครับ ถึงทีนี้ ทางกลุ่มนะครับ ยังมีความต้องการนะครับเพื่อ เพื่อจะได้มีการผลิต สินค้าทางการเกษตรของเราให้มีคุณภาพสูงขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับทั้งการจะได้ลดต้นทุนของการผลิต อีกหลายๆสิ่งนะครับ
ตามที่ท่านผู้ใหญ่บ้านได้นำเสนอนะครับถึง การผลิตภาคการเกษตรของบ้านพระรักหมู่ที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่าการผลิตของ หมู่ที่หนึ่งบ้านพระรักนี้จะมีการผลิต ที่มีคุณภาพและก็ไม่ทิ้ง สิ่งแวดล้อมที่จะรักษาให้สิ่งแวดล้อมดี จะรักษาซึ่งคุณภาพของสินค้าจะทำให้ผู้บริโภคผู้อุปโภค มีความปลอดภัยในการใช้ การผลิตที่ได้มาตรฐานตามมาตรฐานของกระทรวงเกษตรโดยกรมวิชาการเกษตรคือมาตรฐานของ จี เอ พี นะครับในการนี้การผลิตของ หมู่บ้านการผลิตของกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียน บ้านพระรักนะครับยังมีสมาชิกอีกหลายท่านนะครับที่มีแนวคิดในการผลิตที่จะทำให้การผลิตมีศักยภาพเพิ่มขึ้นมีคุณภาพเพิ่มขึ้นครับก็ขอแนะนำอีกท่านนึงครับท่านเป็นอบตครับของหมู่บ้านอีกท่านนึงที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนในการผลิตครับขอแนะนำครับ
สวัสดีครับผมนายปิยวัฒน์กัตตนมาครับเป็นสอบต หมู่หนึ่งตำบลพระรักนะครับ อ่าสิ่งที่ทางกลุ่มของตัวเนี้ยทางเกษตรกรหมู่หนึ่งตำบลพระรักนะครับ สิ่งที่อยากจะได้ตอนนี้ก็คืออยากจะได้โดรนเพื่อการเกษตร อ่าสิ่งที่อยากจะได้มาเพื่ออยากจะได้มาเพื่อลดต้นทุน ในการ ลดต้นทุนในการทำงานของตัวเกษตรกรเองในแต่ละ ของในในแต่ละในแต่ละในแต่ละสวนสองเราอยากได้โดรนมาเพื่อเพราะว่าแรงงานในภาคเกษตรเนี่ยแต่ละครัวเรือนแต่ละแปลงแต่ละบ้านเราใช้เราขาดแรงงานเป็นแรงงานสำคัญเลย อาจจะมีแค่หนึ่งคนสองคนหรือบางบางบางแปลงก็เป็นคนที่มีอายุเกินเกินห้าสิบหกสิบไปแล้ว เราขาดแรงงานของวัยรุ่นที่จะมาทำ แล้วก็ สาม อ่าการที่เราจะได้ โดรนตัวเนี้ยมามาเราเป็นการเพิ่มนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆให้กับ อาจจะเป็นเกษตรกรตัวอย่างหรือเป็นหมู่บ้านตัวอย่างให้ให้กับทุกๆคนได้ดูว่าเออเนี่ยทางเรามีความคิดที่จะริเริ่ม ทำนวัตกรรมใหม่ๆในการ ใช้โดรนในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการทำงานเพื่อที่จะระยะเวลาลดต้นทุน ลดทุกอย่างมันมันมันเป็นการคิดที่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 เป็นความคิดริเริ่มที่เราจะทำกันเรื่อยๆครับ
เกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่มาร่วมด้วยก็คือคุณ พี่เล็กนะครับพี่เล็กจะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอในการพัฒนาในการยกระดับการผลิตนะครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับผมบุญเชิดตั้งมณีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งครับ เรื่องการขาดแคลนน้ำครับ อยากจะได้ท่อขยายมาจากแหล่งน้ำที่ใหญ่ กว่านี้ครับ
นี่คือความต้องการอีกอย่างหนึ่งของเกษตรกรในพื้นที่นะครับแหล่งน้ำของอำเภอพะโต๊ะดังที่บอกมานะครับว่าเรายังมีความอุดมสมบูรณ์แต่การจัดการของแหล่งน้ำนะครับเรายังมีไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นในการขับเคลื่อนของโครงการนะครับก็ต้องการเพื่อที่จะกระจายนะครับแหล่งน้ำให้พอเพียงกับเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงนะครับและก็เป็นการนำ สู่การผลิตสินค้าที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นการพัฒนาเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับจากระดับ จี พี อาจจะเป็นระดับพรีเมียมขึ้นมานะครับมีการต่อยอดมีการ ผลิตหลังจากการผลิตแล้วเนี่ยเราจะทำให้เป็นมีการขับเคลื่อนโดยการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าในหมู่บ้านยิ่งขึ้นครับ
ซึ่งจากการระดมความคิดเห็นและความต้องการของหมู่บ้าน บ้านพระรักษ์ จึงได้จัดทำแผนงานโครงการจำนวนสองโครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการขยายแนวท่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำทางการเกษตร งบประมาณ หนึ่งล้านบาท โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลพระรักษ์ และ สอง โครงการเพิ่มศักยภาพทุเรียนสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง งบประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัด ผ่านกิจกรรมอบรมการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อการฝึกอบรม และโดรนพ่นสารชีวภัณฑ์ เพื่อเป็นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในแปลงทุเรียน และกิจกรรมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า ซึ่งการจัดทำโครงการดังกล่าว จะส่งผลให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ในการจัดการสวน การผลิตทุเรียนมีคุณภาพและได้มาตรฐาน